ปั้นสิบไปร้อยให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปต่อ สวัสดีค่ะ วันนี้ day ที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูออเดอร์แรกกันนะคะ อันนี้พี่เพชรตีแนวต้านนะคะ โอเค ถ้าทางเนี้ยเขาขึ้นไป reject พี่เพชรก็จะกดลงนะ แต่ถ้าทางไม่ขึ้น อันนี้มี พี เอ เดี๋ยว reject กดลงนะคะ reject แล้วนิดนึงกดลงไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ ยี่สิบแปด แล้วนะคะ อีก สาม วันก็จะหมดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะคะ ยิ่งยังไงพี่เพชรก็สวัสดีปีใหม่ ชาวเทรดเดอร์ทุกคนนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จกันทุกๆคนเลยนะคะ มาลุ้นกันว่าวันนี้พี่เพชรจะไปถึง หกสิบ เหรียญได้ไหมนะคะ ไม่รู้รอบที่เท่าไหร่แล้ว โอเค ออเดอร์แรกของเราชนะไปนะคะ พี่เพชรตีแนวต้านตรงนี้นะคะ แล้วก็ชุดนี้เป็น พี เอ แดงกลืนกินนะคะ แล้วก็มีแนวรับอยู่ด้านล่าง แท่งออเดอร์ขึ้นไป reject ก็เลยกดลงนะคะ โอเค ออเดอร์แรกของเราชนะไป ตอนแรกพี่เพชรว่าจะหยุดแล้วนะ หกสิบ เหรียญแล้ว <laughs> แต่ว่ามันยังไม่ ถึง วินัยที่เราตั้งไว้นะคะ อันนี้ reject ที่เส้นกิจพี่เพชรก็เลยกดนะคะ โห พุ่งขึ้นเลยนะคะ จริงๆแล้วก็ไม่ควรกดละค่ะ ออเดอร์เนี้ย เพราะว่า เอ่อ เขามีแดงไปแล้วนะคะ คือรูปแบบเขาจบไปแล้วเราไม่ควรซ้ำนะคะ แต่ก็พี่เพชรเห็นเขามีเส้นกริดด้วย ก็เลยกดไปนะคะ อืม แพ้ไปนะคะ โอเค พี่เพชรตีแนวต้านตรงนี้นะคะ แท่งนี้อ่อนแรงเนี่ย เราควรเข้าแท่งนี้นะคะ แต่ไม่ได้เข้าเนาะ พี่เพชรรอนู่น รอเขาขึ้นไปปลายไส้เขาขึ้นไปไม่ถึงก็เลยไม่ได้กด แท่งนี้ขึ้นไปที่เส้นกริดก็เลยกดนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูออเดอร์นี้ พี่เพชรจะเข้า ห้าวินะคะ จริงๆออเดอร์เนี้ย มันมี สัญญาณบอกว่าไม่ควรเข้า แต่ก็อยากเข้าไปงั้นนะ แดงกดไปนะคะ ลุ้นกันค่ะ จริงมันก็มีแรงขายนะคะ แต่ว่าแรงซื้อก็ไม่ยอมนะคะ ไหวไหมคะออเดอร์นี้ โอ้โห ถ้าพุ่งแบบนี้ <laughs> ไม่รอดนะคะ โอเค ออเดอร์ที่สามของเราก็แพ้ไปนะคะ อันนี้พี่เพชรตีแนวต้านตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้มันมีโดจิที่แบบขึ้นไปยังไม่ถึงแนว ถ้าเขาจะลงเขาน่าจะลงจากหลังแท่งโดจิแล้วนะ แต่ว่า เออมันเหมือนเป็นโดจิเหมือนเป็นแท่งส่งขึ้นนะคะ โอเค แท่งนี้แท่งเขียวขึ้นไปแล้วก็มีแดงพี่เพชรก็เลยกดลงตามรูปแบบห้าวินะ แต่ว่าเขาน่าจะขึ้นไปเล่นกับแนวด้านบน ตอนแรกพี่เพชรกะว่าจะกดต่อนะ แต่ว่าดูทรงแล้วไม่น่าลงนะคะ ก็เลยโอเคไม่ได้เข้า อันนี้ออเดอร์ที่สี่นะคะ พี่เพชรรอดูแท่งนี้ค่ะ ถ้าเขาปิดเป็นแดงกลืนกินน่ะ ปิดเป็นแดงใหญ่กว่าเขียวแท่งก่อนหน้านะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเขาปิดประมาณเนี้ย พี่เพชรจะซื้อลงแท่งถัดไปนะคะโอเค เดี๋ยวมารอดูแท่งนี้กันดีกว่าว่าเขาจะปิดแบบไหนนะคะโอเค พี่เพชรกดเลยนะคะ กดลง อืม ได้ราคาดีนะคะ ทำไมพี่เพชรกดลงออเดอร์นี้นะคะ เพราะว่าพี่เพชรเห็น high ที่ ต่ำลง low ที่ต่ำลงเนี่ย พี่เพชรคาดการณ์ว่าเขาจะลงมาถึงแนวตรงนี้นะคะ ลงได้ไหม อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ลงมาก่อน ลงมาก่อน ถ้าแพ้นี่ stop loss นะคะ ถ้าชนะเราได้ไปต่อนะคะ โอเค เราได้ไปต่อนะคะ ออเดอร์นี้ได้ราคาดีนะคะ พี่เพชรเนี่ยมองเป็น high เขาต่ำลงนะคะ แล้วก็ low ก็ต่ำลง แท่งนี้เป็น พี เอ แดงกลืนกิน แล้วก็คาด พี่เพชรก็เคยกดลงแท่งนี้คาดการณ์ว่าเขาจะลงมาถึงเนี่ยแนวด้านล่างนะคะ มันมีพื้นที่ให้ลงอยู่นะคะ โอเค ออเดอร์ที่สี่ชนะไปนะคะ เดี๋ยวมาดู ออเดอร์ที่ห้า อันนี้ถ้าเขาปิด ใต้แนว โอเค ปิดใต้แนวตัวแนวนี้นะคะ เดี๋ยวพี่เพชรรอเขาขึ้นไป reject แถวปลายไส้นะคะ นี้ปลายไส้บนสุดนะคะ อันนี้ reject ปลายไส้แท่งก่อนหน้านะคะ โอเค เดี๋ยวถ้าเขาขึ้นไป reject ปลายไส้บนสุด เพชรจะกดลงอีกออเดอร์หนึ่งนะคะ reject ไหมโอเค reject กดนะคะ ไหวไหม ไหวไหม โอ้โห ว้าว แรงขายมา ลงมาลูกลงมา โอเค ลงมา ลงมา นิ่งไว้ นิ่งไว้ โอเค ชนะไปนะคะ ออเดอร์ที่ห้ากับหกนะคะ โอเค พี่เพชรดีแนวต้านตรงนี้นะคะ แท่งนี้ปิดอ่อนแรงใต้แนว แท่งออเดอร์ขึ้นไป reject ปลายไส้ แท่งนี้ก็กดลง แล้วก็เขาขึ้นไปถึงปลายไส้นี้อีก เดี๋ยวก็ reject พี่เพชรก็เลย กดเบิ้ลไปนะคะ โอเค สรุปวันนี้เราก็ชนะ สี่แพ้สองนะคะ เย้ พี่เพชรขึ้นไปถึงหกสิบเหรียญได้แล้ว ประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ ยังไงพี่เพชรก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพี่เพชรด้วยนะคะ วันนี้พี่เพชรลาไปก่อน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ